สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ ทักทายกัน 4 ทุ่มคืนวันศุกร์ค่ะ 16 สิงหาคม 2567 กับเราสองคนเช่นเคยเลยค่ะ คุณแพน ณทิประดา และดิฉัน แนส ที่คำพรค่ะ
ค่ำคืนนี้มีหลากหลายประเด็นให้ติดตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนโยบายการเงินโลก หรือแม้กระทั่งเรื่องของการเมืองนะคะ สิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นในวันนี้ต้องมาติดตามกันที่ประเทศไทยกันก่อนค่ะ เพราะว่าณปัจจุบันต้องยอมรับว่าสื่อต่างประเทศให้ความสนใจมากพอสมควรเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองประเทศไทย
ค่ะ
เพื่อที่จะพิจารณาและก็มีมุมมองที่สะท้อนออกมาเกี่ยวกับเรื่องของแนวทางในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ เพื่อหาโอกาสในการลงทุนในประเทศไทยนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการเปลี่ยนนะคะ เรื่องของการเมืองล่าสุดเราได้ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 31 แล้ว นั่นก็คือทางด้านของคุณแพทองธาร ชินวัตรนั่นเองค่ะ โดยที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรนัดพิเศษเพื่อพิจารณาบุคคลที่สมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี ได้มีมติโหวตเห็นชอบคุณแพทองธาร ชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ของไทยนะคะด้วยคะแนนเห็นชอบ 319 เสียง ไม่เห็นชอบ 145 เสียง และงดออกเสียง 27 เสียง และไม่ลงคะแนน 2 เสียงค่ะ ทำให้คุณแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของไทย อายุย่างเข้าสู่ 38 ปีเท่านั้น และถือเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนที่ 2 ของไทย ต่อจากคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ซึ่งทางด้านของคุณเกรียงไกรเทียนนุกูล ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยได้ระบุถึงสถานการณ์การเมืองณปัจจุบันนี้นะคะ ระบุว่าแม้สอท.ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองโดยตรง แต่เชื่อในหลักการว่าไม่ว่าจะเป็นแมวสีอะไรขอให้จับหนูได้ ดังนั้นภารกิจต่างๆของรัฐบาลใหม่ที่จะเข้ามา ขอให้ทำตามเป้าที่วางไว้ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ อยากให้จัดตั้งรัฐบาลอย่างรวดเร็ว และมีนายกรัฐมนตรีคนใหม่โดยเร็ว ซึ่งจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ความเชื่อมั่นของประเทศกลับมาเป็นอย่างแรก โดยอยากเห็นการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีแล้วเสร็จภายใน 1 เดือน และปัญหาใหญ่ตอนนี้ก็คือปัญหาเรื่องปากท้องและเศรษฐกิจ ดังนั้นมาตรการต่างๆต้องรีบออกมาโดยเร็ว ต้องทำงานร่วมกับเอกชนในการแก้ปัญหาร่วมกันค่ะ
จับตากันต่อไปนะคะว่าครม.ของนายกอุ๊งอิ๊งจะมีใครเป็นใครกันบ้าง โดยเฉพาะแพ็คของครม.เศรษฐกิจนะคะ รวมถึงโครงการใหญ่อย่าง Digital Wallet จะเดินหน้าต่อหรือไม่อย่างไรด้วยค่ะ ไปต่อกันที่เรื่องของเศรษฐกิจโลกกันบ้างนะคะ ปัจจัยสำคัญ
ค่ะ
เรื่องดอกเบี้ยนั่นเองค่ะ จะพาไปดูทั้งสหรัฐแล้วก็ญี่ปุ่นด้วยนะคะ เริ่มจากสหรัฐค่ะต้องมีการจับตานะคะสำหรับสุนทรพจน์ของประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าคุณเจอโรม พาวเวลค่ะ ว่าจะมีการส่งสัญญาณอย่างไรนะคะในการปรับลดดอกเบี้ยค่ะสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานนะคะบอกว่าคุณเจอโรม พาวเวล ประธานธนาคารกลางสหรัฐนะคะหรือว่าเฟดมีกำหนดในการกล่าวสุนทรพจน์ในการประชุมประจำปีของเฟดที่เมืองแจ็กสันโฮลรัฐไวโอมิงในวันที่ 23 สิงหาคมนี้ค่ะเวลา 10 นาฬิกาตามเวลาสหรัฐนะคะโดยทางสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานค่ะบอกว่าในขณะที่เฟดนั้นมีแนวโน้มที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงจากระดับสูงสุดในรอบกว่า 20 ปีนั้นนักลงทุนในตลาดการเงินจะประเมินการแสดงความเห็นของนายเจอโรม พาวเวลอย่างรอบคอบว่านายพาวเวลนั้นมีมุมมองอย่างไรต่อเศรษฐกิจสหรัฐนะคะหลังจากที่สหรัฐได้เปิดเผยตัวเลขจ้างงานนอกภาคการเกษตรเดือนกรกฎาคมปรากฏว่าอ่อนแอเกินคาดแล้วก็ตัวเลขเงินเฟ้อค่ะที่ชะลอตัวลงอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้นะคะมีการคาดการณ์ค่ะว่าเฟดนั้นจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งต่อไปคือ 17-18 กันยายนนี้แต่ยังมีความเห็นที่แตกต่างกันนะคะเกี่ยวกับขนาดของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งนี้ซึ่งนักเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่ค่ะคาดการณ์ว่าเฟดนั้นจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย 0.25% แต่ก็มีนักเศรษฐศาสตร์ส่วนหนึ่งนะคะซึ่งรวมไปถึง Citigroup แล้วก็ JP Morgan ที่คาดว่าเฟดนั้นอาจจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงมามากถึง 0.5% เลยค่ะส่วนเรื่องของธนาคารกลางญี่ปุ่นนะคะต้องจับตากันเพราะว่าญี่ปุ่นเองล่าสุดก็มีความไม่แน่นอนทางการเมืองเกิดขึ้นนะคะหลังจากที่นายฟูมิโอะคิชิดะนายกของญี่ปุ่นนะคะได้ก้าวลงจากตำแหน่งนายกก็คาดว่า BOJ นั้นจะชะลอแผนการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยค่ะโดยนักวิเคราะห์ก็กล่าวนะคะว่าการชะลอการปรับขึ้นดอกเบี้ยจะนานแค่ไหนขึ้นอยู่กับการแข่งขันเพื่อชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคเสรีประชาธิปไตยหรือว่า LDP ซึ่งเป็นพรรครัฐบาลค่ะแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าปฏิกิริยาของตลาดต่อการอภิปรายทางการเมือง ซึ่งการก้าวลงจากตำแหน่งของนายคิชิดะนะคะจะก่อให้เกิดสุญญากาศทางการเมืองซึ่งส่งผลให้นโยบายเศรษฐกิจมีความไม่แน่นอนมากยิ่งขึ้นค่ะแล้วก็ทำให้ BOJ นะคะเผชิญความท้าทายในการประสานงานกับรัฐบาลเพื่อยกเลิกนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายด้วยค่ะ และขณะเดียวกันนะคะบรรดาผู้สมัครที่ถูกมองว่าเป็นตัวเก่งชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรค LDP ส่วนใหญ่ต่างก็มีจุดยืนนะคะหนุนการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่ำพิเศษของญี่ปุ่นในปัจจุบันอย่างค่อยเป็นค่อยไปส่วนหนึ่งก็หวังว่าจะมาช่วยป้องกันนะคะไม่ให้เงินเยนนั้นอ่อนค่าลงไปอย่างรวดเร็วค่ะ
จากนโยบายการเงินนะคะของประเทศเศรษฐกิจหลักๆอย่างสหรัฐและก็ญี่ปุ่นนะคะซึ่งณปัจจุบันเนี่ยก็ยังคงมีทิศทางของการดำเนินนโยบายแบบสวนทางกันนะคะไปดูอีกทางด้านโซนหนึ่งค่ะนั่นก็คือออสเตรเลียและนิวซีแลนด์นะคะซึ่งก็จะเห็นได้ว่านโยบายนั้นก็ค่อนข้างจะสวนทางกันเช่นเดียวกันนะคะถึงแม้ว่าจะอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกันนะคะโดยทางด้านของแบงก์ชาตินิวซีแลนด์นั้นมีการส่งสัญญาณค่ะว่าเตรียมที่จะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในขณะที่ฟากฝั่งของออสเตรเลียนั้นยังคงกังวลอัตราเงินเฟ้อค่ะผู้ว่าการธนาคารกลางนิวซีแลนด์คุณเอเดรียนออลส่งสัญญาณเตรียมลดอัตราดอกเบี้ยลงอีก 0.5% ภายในสิ้นปีนี้ หลังจากที่เขากล่าวปาฐกถาต่อหอการค้าเวลลิงตัน ระบุบอกว่าณปัจจุบันนี้นิวซีแลนด์นั้นกำลังกลับเข้าสู่ภาวะเงินเฟ้อต่ำและคงที่แล้ว มีโอกาสลดอัตราดอกเบี้ยได้อีก 2 ครั้งในปีนี้จนถึงช่วงคริสต์มาสค่ะ ถ้าข้อมูลนี้สามารถเดินหน้าไปอย่างที่วางแผนเอาไว้ โดยระบุบอกว่าต้องการเห็นให้อัตราดอกเบี้ยนั้นปรับตัวลดลงต่อเนื่องไปจนถึงปี 2568 ซึ่งสอดคล้องกับคาดการณ์ของนักเศรษฐศาสตร์ที่มองว่ายังมีโอกาสปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงอีกหลายครั้งในปีหน้า ส่วนทางด้านของออสเตรเลียเองนะคะ คุณมิเชล บลูล็อก ผู้ว่าการธนาคารกลางออสเตรเลียได้แถลงต่อรัฐสภาออสเตรเลียระบุบอกว่า ตลาดเงินณปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่าจะมีการคาดการณ์กันว่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย หลังจากมีการเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อ แต่เธอมองว่าตอนนี้เร็วเกินไปที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ย เนื่องจากอัตราเงินเฟ้อของออสเตรเลียนั้นยังอยู่ในระดับที่สูงเกินไปค่ะ เธอไม่คิดว่าเงินเฟ้อจะปรับตัวลงสู่กรอบเป้าหมายที่ระดับ 2-3% จนกว่าจะถึงสิ้นปี 2568 ซึ่งปัจจัยที่ทำให้ RBA หรือว่าธนาคารกลางออสเตรเลียนั้นมีความระมัดระวังนะคะ ก็สืบเนื่องมาจากตัวเลขการจ้างงานของออสเตรเลียนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างแข็งแกร่ง การประชุมครั้งถัดไปที่ต้องจับตานั่นก็คือวันที่ 23 และ 24 กันยายนค่ะ ซึ่งตลาดก็คาดว่าน่าจะยังคงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้เป็นครั้งที่ 7 ต่อเนื่องออกไปค่ะ
พาคุณผู้ชมไปต่อนะคะที่สถานการณ์ในกาซากันบ้างค่ะกับการเจรจาหยุดยิงนะคะที่มีการเปิดเผยค่ะว่าการเจรจาหยุดยิงในฉนวนกาซานั้นเป็นไปอย่างสร้างสรรค์นะคะขณะที่ตัวเลขหรือว่ายอดผู้เสียชีวิตนะคะพุ่งไปกว่า 40,000 รายแล้วค่ะบรรดาตัวแทนเจรจานะคะมารวมตัวกันอีกครั้งค่ะณกรุงโดฮาประเทศกาตาร์ในวันนี้นะคะเพื่อมาผลักดันให้มีการบรรลุข้อตกลงหยุดยิงในฉนวนกาซาขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตในดินแดนปาเลสไตน์ค่ะพุ่งสูงเกิน 40,000 รายแล้วหลังจากที่สู้รบมานานกว่า 10 เดือน โดยทางเจ้าหน้าที่จากกาตาร์แล้วก็สหรัฐอเมริกานะคะซึ่งเป็นตัวกลางในการเจรจาเปิดเผยค่ะบอกว่าการเจรจารอบนี้เปิดฉากขึ้นเมื่อวานนี้แล้วก็มีการพูดคุยกันนะคะเป็นวันที่ 2 ในวันนี้โดยทางเจ้าหน้าที่สหรัฐคนหนึ่งค่ะเปิดเผยกับทางสำนักข่าวรอยเตอร์บอกว่าการเจรจาเมื่อวันพฤหัสนั้นเป็นไปอย่างสร้างสรรค์ขณะที่โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐนะคะนายจอห์นเคอร์บี้กล่าวกับผู้สื่อข่าวณทำเนียบขาวค่ะบอกว่าภารกิจนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งเราสามารถก้าวข้ามอุปสรรคที่เหลืออยู่ได้และเราต้องทำให้กระบวนการนี้เสร็จสิ้นได้แล้ว ส่วนเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะไปดูผู้นำนะคะของเกาหลีเหนือกับทางรัสเซียกันค่ะโดยทางสำนักข่าว KCNA ของรัฐบาลเกาหลีเหนือรายงานนะคะบอกว่านายคิมจองอึนผู้นำสูงสุดแห่งเกาหลีเหนือได้ตอกย้ำความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับรัสเซียในสารแสดงความขอบคุณต่อประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียนะคะเนื่องในวันประกาศอิสรภาพของเกาหลีเหนือ ซึ่งเป็นวาระครบรอบ 79 ปี การประกาศอิสรภาพจากการเป็นอาณานิคมของญี่ปุ่นหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ค่ะ ซึ่งสารดังกล่าวระบุนะคะว่าความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นที่ก่อร่างสร้างขึ้นในสมัยที่ทหารโซเวียตร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับกองทัพเกาหลีเพื่อต่อสู้กับญี่ปุ่นนั้นยังคงเป็นรากฐานสำคัญของสายสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
จับตานะคะความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นและค่ะและอาจจะนำไปสู่ประเด็นที่หลายคนจับตามองเกี่ยวกับเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ด้วยนะคะไปติดตามกันต่อค่ะที่ความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจอื่นๆนะคะใน World Roundup และพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาดูมุมมองนะคะต่อตลาดทุนที่มีต่อปัจจัยด้านการเมืองกันบ้างค่ะ
นางคามาลาแฮร์ริส รองประธานาธิบดีสหรัฐและตัวแทนพรรคเดโมแครตที่จะส่งลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ เสนอโครงการมอบเงินสูงถึง 25,000 ดอลลาร์ เพื่อช่วยเหลือผู้ซื้อบ้านหลังแรกภายใต้โครงการดังกล่าว ผู้ซื้อบ้านหลังแรกมากกว่า 1 ล้านราย ซึ่งมีประวัติชำระค่าเช่าตรงเวลาเป็นเวลา 2 ปี จะมีสิทธิ์ได้รับเงินสนับสนุนเงินดาวน์นางแฮร์ริสรู้ว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งต่างก็ไม่พอใจกับราคาที่อยู่อาศัยที่สูงขึ้น และถือเป็นหนึ่งในความท้าทายที่สำคัญในการหาเสียงเลือกตั้งชิงตำแหน่งประธานาธิบดี วอร์เรน บัฟเฟตต์เปิดเผยว่าเบิร์กชัยฮาทาเวย์ได้เข้าซื้อหุ้นของบริษัทค้าปลีกเครื่องสำอางอัลต้าบิวตี้จำนวนประมาณ 690,000 หุ้น คิดเป็นมูลค่า 266 ล้านดอลลาร์ และซื้อบริษัทผลิตชิ้นส่วนอากาศยานเฮโกจำนวนประมาณ 1 ล้านหุ้น คิดเป็นมูลค่า 185 ล้านดอลลาร์ หลังจากมีการขายหุ้น Apple มากกว่า 389 ล้านหุ้น และบริษัทชั้นนำหลายแห่ง นายพานกงเซิงผู้ว่าการธนาคารกลางจีนให้คำมั่นว่าจะเดินหน้าสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจภายในประเทศ อย่างไรก็ดีนายพานมีท่าทีระมัดระวังที่จะไม่ใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจมากจนเกินไป หลังจากจีนเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจประจำเดือนกรกฎาคมที่บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจจีนยังคงขยายตัวอย่างซบเซาทั้งยอดค้าปลีก การลงทุนอ่อนแรงลง ตอกย้ำว่าอุปสงค์ภายในประเทศของจีนยังคงชะลอตัว อันเป็นผลมาจากการทรุดตัวลงอย่างยาวนานของตลาดที่อยู่อาศัย
เช่นเคยค่ะช่วง2นะคะเรามาดูทิศทางการลงทุนกันบ้างค่ะวันนี้จะพาไปฟังนักวิเคราะห์นะคะมาดูเรื่องของปัจจัยการเมืองที่มีผลต่อตลาดทุนไทยค่ะติดตามกันเลยค่ะ
เชิญค่ะ
กลไกของตลาดหุ้นเนี่ยมันดีขึ้นนะครับก็ได้เห็นความ
ค่ะ
กระฉับกระเฉงความฉับไวนะครับมากขึ้นของตลาดหลักทรัพย์ นะฮะอย่างเช่นล่าสุดก็มีมาตรการในเรื่องของ3มาตรการใช่ไหมครับ ในเรื่องของการจำกัดเรื่องของCeiling for ไม่รู้เรียกผมจำไม่ได้แล้วเรื่องของการที่ ส่งคำสั่งเสนอขายเสนอซื้อเสนอขายใหม่นะฮะจำไม่ได้แล้วว่าเรียกมาตรการอะไรนะต้องขออภัยจริงๆนะครับแต่ก็เพื่อลดความผันผวนนะฮะลดการส่งคำสั่งที่มันผิดปกติ ก็ออกมานะครับก่อนหน้านั้นก็มีเรื่องของ
อือฮึ
uptick นะครับแล้วก็อื่นๆอันนั้นเราจะได้เห็นว่าคือความกระฉับกระเฉงของตัวตลาดเองเนี่ย
ค่ะ
ยอดเยี่ยมขึ้นและดีขึ้นนะครับ
อื ม
แล้วในเดือนหน้าเนี่ยก็ต้องอย่าลืมว่าผู้จัดการตลาดคนใหม่เขาก็จะเริ่มปฏิบัติหน้าที่ คุณอัสเดช
ค่ะ
นะฮะ
อือฮึ
ผมเชื่อว่า ดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนพอตลาดดีขึ้นแน่ๆครับก็ มาตรการหลายๆอย่างเนี่ยน่าจะทันท่วงทีมากขึ้นนะครับแล้วก็ไวต่อสถานการณ์เราก็จะได้เห็นว่า uptick ช่วยได้ถ้าไม่มี uptick ป่านนี้เราอาจจะ ดับไปแล้วก็ได้นะครับ
สุด อะฮะอาจจะมี New Low ใหม่ใช่ไหมคะ
สังเกต นะว่าเรายังยืนอยู่ที่บริเวณ valuation สำคัญของตลาดหุ้นไทยคือไม่ได้ต่ำกว่า100 1,270 1,260 ซึ่งตรงนั้นมันคือ earning yield gap หรือ market risk premium 4.3 4.4% ซึ่งถือว่าถูกมากๆแล้วมันไม่ควรลงไปมากกว่านี้
อือฮึ
นะครับ ก็เอาอยู่ ในแง่ของกลไกของตลาดมันดีขึ้น
ค่ะ
แล้วเราผมคาดหวังอะไรกับรัฐบาล ไม่ว่าจะรัฐบาลก่อนหรือรัฐบาลนี้ก็คือ
อืม
ผมคาดหวังมาตรการที่จะกระตุ้นทำให้เกิด new money เข้ามาในตลาดหุ้นให้ได้ นะครับ
ค่ะ
อะไรก็ได้ขอให้มีเม็ดเงินลงทุนเข้ามาในตลาดหุ้น อะไรก็ได้เลยนะใช้คำนี้เพราะอะไรเพราะตอนนี้ตลาดหุ้นไทยมันแห้งมากมูลค่าการซื้อขายมันหายไปเยอะ มากๆนะครับทุกคนจมปลักติดหุ้นทั้งหุ้นที่ดีและก็หุ้นที่ไม่ดี
อือฮึ
ติด กันอีลุงตุงนางอย่างง่ายๆ EA อย่างเงี้ย
อือฮึ
ผมแต่ละคนติดกันเป็นล้าน2ล้านอ้าวเฮ้ย เงินมันหายไปเลยนะฮะ
หาทางออก ค่ะ
คือเข้าใจความหมายไหมฮะแทนที่เงินมันจะไปหมุนใช่ไหม มันกลับต้องมาจมปลักอยู่กับตรงนี้นะครับ
อืม ค่ะ
เราต้องการ new money เข้ามานะครับ new money เนี่ยก็มีความคาดหวังมากขึ้นรัฐมนตรีวิชัยเขาก็เหมือนตีโจทย์แตก ว่าตลาดต้องการ
อืม
new money นะเพราะสภาพคล่องอะไรทุกอย่างเรามันแย่มากมูลค่าการซื้อขายแย่ที่สุดในรอบ10ปี นะเจริญมากเลยนะฮะบัญชี Active เนี่ยจาก
อืม
800,000 ตอนนี้เหลือขยับเพียงแค่เดือนละ 400,000
อือฮึ
ซึ่งก็พอๆกับเมื่อ5ปีที่แล้ว นะฮะแล้วก็
อืม
สัดส่วนของนักลงทุนรายย่อยก็หายไปเยอะ
ค่ะ
นะครับ ก็หลายๆอย่างมันสะท้อนออกมารัฐมนตรีวิชัยก็ผมก็เห็นว่าตีโจทย์แตกเขาก็พยายามผลักดัน
อือฮึ
ตัว กองทุนนะฮะที่เราสามารถที่จะมาใช้สิทธิ์หักลดหย่อนภาษีได้เพียงแต่ว่าผมว่ามันก็เข้าใจอะว่ามันมีข้อจำกัดว่าไม่สามารถเอา LTF มาได้ก็ผลักดัน Thailand ESG
อือฮึ
อัปเกรดมันขึ้นมาแทนนะฮะเพิ่ม เขาเรียก เพิ่มสิทธิ์แล้วกัน เพิ่มที่จะสามารถหักลดหย่อนภาษีได้มากขึ้นจากแสนกลายเป็น300,000นะแล้วก็ลดระยะเวลาในการถือครองเพื่อจูงใจมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม
เพียงแต่ว่าไอกองทุนที่จะเอามาเพื่อ เน้นเพื่อให้ลงทุนเพื่อเป็นการออมแล้วมาใช้สิทธิ์หักลดหย่อนภาษีได้เนี่ย มันก็มีคำถามเยอะเรื่อง เอามาช่วยคนรวยทำไมช่วยคนเล่นหุ้นทำไมเอาภาษีของรัฐมาช่วยทำไมทำให้รายได้ของรัฐลดน้อยลงใช่ไหม
อือฮึ
มันก็เลยทำได้แค่ระดับหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
นี่มันก็เลยมาออกตอบโจทย์ที่กองทุนวายุภักษ์ว่ากองทุนวายุภักษ์นี่แหละคือคำตอบเพราะว่ากองทุนวายุภักษ์ไม่ได้ให้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีอะไร
อา
ถูกไหมก็เป็นการระดมทุนเข้ากองทุนซึ่งก็จะมีการ
ค่ะ อืม
เขาเรียกว่าเนี่ยการันตีผลตอบแทนขั้นต่ำนะครับการันตีผลตอบแทนขั้นต่ำแล้วการลงทุนก็ค่อนข้างมีความยืดหยุ่นนะฮะเป็นค่อนข้างที่หลากหลายสินทรัพย์นะฮะเป็น
อือฮึ
multiple นะฮะแล้วก็มีความ flexible สูงทั้งลงทุนในหุ้นสามัญหุ้นกู้ทุกอย่าง
อืม
นะฮะในบรรดาพวก สถาบันการเงินหรือพวกบริษัทกึ่งรัฐวิสาหกิจ นะฮะที่กระทรวงการคลังมีแนวโน้มถือหุ้นอยู่หรือจะไปถือหุ้นในอนาคตก็สามารถลงทุนได้ เห็นไหม ก็ อันนี้แหละคือสิ่งที่ต้องการเพียงแต่ว่า ก็อยากให้กองทุนวายุภักษ์คลอดออกมาให้เร็วที่สุด
อือฮึ
หรือจะมีกองทุนอื่นๆก็ได้กองทุนวายุภักษ์เนี่ยแหละ
ฮะ
ถือว่าตอบโจทย์ที่ดีระดับหนึ่งไม่ต้องกังวลเรื่องของรายได้รัฐที่จะลดลงถูกไหม
ค่ะอือฮึ
นะครับแล้วก็ได้กองทุนนี้มาช่วยเสริม ภาพของตลาดหุ้นขึ้นมาด้วยนะครับ
อืม
ก็น่าจะช่วยทำให้หุ้นเนี่ยมันดีขึ้นมาพอหุ้นมันดีขึ้นมา หลายๆอย่างก็ต้องสนับสนุนเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะครับเช่น
อือ
การขับเคลื่อนนโยบายของภาครัฐโดยเฉพาะนโยบายการคลังนะครับ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ตามข่าวกันต่อกับ Money Today ค่ะ มีโอกาสแล้วก็ทางเลือกในการลงทุนมาฝากกันนะคะ
ค่ะ
เริ่มกันที่ทาง UOBAM ค่ะ โดย UOBAM นะคะล่าสุดมีการเปิดขายกองทุนเปิด United พันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นค่ะ หลังจากที่ตลาดญี่ปุ่นนะคะได้ปรับตัวลดลงอย่างรุนแรง เมื่อวันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ ทางธนาคารกลางญี่ปุ่นนะคะหรือว่า BOJ ได้มีการดำเนินนโยบายการเงินที่เข้มงวดในการปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยนโยบายไปสู่ระดับ 0.25% ค่ะ ส่งผลทำให้เงินเยนนั้นปรับตัวแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐนะคะ โดยทางบลจ. UOB ค่ะ ยังเล็งเห็นปัจจัยหนุนนะคะการเติบโตของเศรษฐกิจญี่ปุ่น โดยทาง UOBAM ค่ะ เสนอขาย IPO กองทุนเปิด United พันธบัตรญี่ปุ่น 6 เดือน 1 หรือว่า UJGOV 6M1 นะคะ เน้นลงทุนในพันธบัตรญี่ปุ่นค่ะ IPO 16 ถึง 22 สิงหาคมนี้นะคะ อายุประมาณ 6 เดือน ประมาณการผลตอบแทนนั้นอยู่ที่ 2.15% ต่อปีค่ะ ขนาดโครงการนะคะ 5,000 ล้านบาท โดยเสนอขายในราคา 10 บาทต่อหน่วย และไม่กำหนดยอดลงทุนขั้นต่ำค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีการคาดการณ์ค่ะ ว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า BOJ นะคะจะคงดอกเบี้ยต่อไปในระยะสั้นต่อจากนี้ และนอกจากนี้ค่ะบลจ. UOB นั้นยังเล็งเห็นปัจจัยหนุนการเติบโตของเศรษฐกิจญี่ปุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 1. การปฏิรูปธรรมาภิบาลของบริษัทเพื่อเพิ่มผลตอบแทนส่วนของผู้ถือหุ้น หรือว่า ROE นะคะ และ 2 ค่ะ การเพิ่มเม็ดเงินลงทุนในสินทรัพย์ทุน และ 3 นะคะ พื้นฐานบริษัทที่แข็งแกร่งหนี้ต่อทุนลดลง ความสามารถในการทำกำไรเพิ่มขึ้น ความต่อเนื่องของปัจจัยนี้จะช่วยหนุนการเติบโตของญี่ปุ่นในระยะกลางถึงยาวได้ค่ะ
เป็นโอกาสการลงทุนที่น่าสนใจนะคะ ไปติดตามกันต่อค่ะสำหรับใครหลาย ๆ คนที่อยากจะได้การลงทุนในรูปแบบของพันธบัตรนะคะ และแน่นอนว่าเป็นอีกหนึ่งช้อยที่น่าสนใจนั่นก็คือโอกาสในการรักษาเงินต้นด้วย กองทุนดังกล่าวค่ะนำเสนอโดยทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Eastspring ประเทศไทยนะคะ โดยนำเสนอกองทุนพันธบัตรรักษาเงินต้น คาดการผลตอบแทนอยู่ที่ 2.05% ต่อปีค่ะเงินทุนโครงการอยู่ที่ 6,000 ล้านบาทนะคะ ลักษณะของการลงทุนนั้นเป็นรูปแบบของกอง term fund ค่ะ ที่ผู้ลงทุนจะมีโอกาสได้รับเงินต้นคืนเต็มจำนวน และมีโอกาสได้รับผลตอบแทนเพิ่มขึ้น จากมูลค่าของหน่วยลงทุนเมื่อครบอายุโครงการ ประมาณการผลตอบแทนนะคะอยู่ที่ 2.05% ต่อปีของเงินลงทุนเริ่มแรก เสนอขายครั้งเดียวจนถึงวันที่ 23 สิงหาคมนี้ ลงทุนขั้นต่ำอยู่ที่ 1,000 บาทค่ะซึ่งกองทุนดังกล่าวนี้นะคะมีนโยบายในการนำเงินไปลงทุนในตั๋วเงินคลัง พันธบัตรรัฐบาลไทย หรือพันธบัตรธนาคารแห่งประเทศไทย หรือตราสารหนี้ที่กระทรวงการคลังเป็นผู้ออกผู้รับรองผู้รับอาวัลหรือผู้ค้ำประกัน ในสัดส่วนไม่เกิน 80% ของ NAV และเงินทุนส่วนที่เหลือนั้นจะลงทุนในเงินฝากธนาคารและหรือหลักทรัพย์ หรือสินทรัพย์อื่นๆนะคะที่สามารถหาดอกผลด้วยวิธีอื่นตามที่กลต.กำหนดค่ะ
เป็นอีกโอกาสในการลงทุนน่าสนใจนำมาฝากกันนะคะ ใครสนใจก็สอบถามกันได้ ไม่ว่าจะเป็นบลจ.อีสปริงหรือว่าทางบลจ. UOB ค่ะ
ค่ะเป็นข่าวสารที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะคะจะได้ให้คุณผู้ชมได้ไปวางแผนการลงทุนกันในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะคะวันจันทร์หน้า 4 ทุ่มกลับมาพบกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ